สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับที่ร้านชอบผ้าใบเต็นท์ขอนแก่นนะครับ มาดูการขึ้นของครับ เรากำลังจะไปส่งของนะครับ ปลายทางของเราวันนี้อยู่ที่จังหวัดได้ก่อน
จังหวัดสุรินทร์
อ๋อไปไกลแท้ บักนี่สิไปสุรินทร์ไอ้ยันสิไปอุดร บักลิบไปไหนบักลิบอ่ะ
บ่ไปอยู่นี่ละ
<laughs> ปลายทางคนละทางเลยครับ กำลังขึ้นของครับ
แต่ก็เจ้าเมืองเขาพูดจักจังหวัดสิไปเลย
สินค้าของเราครับ พร้อมจัดส่งแล้วนะครับ วันนี้เจ้าแรกส่งไปก่อนครับที่จังหวัดอุดรธานีครับ นำทีมโดยช่างสายันครับ ช่างสายันเมียคนเหรอ
พูดหยัง
มีแปด
เมียไป
สาม
มีคนสามตอนนั้นเอาขึ้นไป
นี่แหละเอาขึ้นนี่แหละสองนี่
เอาบ่มัดสินี่นะหัวมันนะ
หนุ่มดึกดักจะไปสุรินทร์นะครับ ส่วนสายันจะไปอุดร
พวกไทยกันเนาะ
<laughs> สวัสดีครับ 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 สวัสดี ผู้ติดตามรับชมทาง Facebook นะครับ ติดตามทางแฟนเพจก็ได้นะครับ ทางแฟนเพจชอบผ้าใบเต็นท์ขอนแก่นก็ได้ครับ เรามีสินค้ามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น เต็นท์ผ้าใบกันสาดนะครับ ตัดเย็บทุกชนิดนะครับ หรือว่าจะเป็นรถแห่เราก็มีครับ รถแห่แพมโบร ลูกเจ้าภาพก็ต้องเขามาสัญญารถแห่ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
19
วันเสาร์ที่มันก็จำเลยวะ วันเสาร์ที่19นะครับ
ประสาทไฟดีหน่อย
เสาร์ที่19สิงหาคม แม่นบ่
แม่น
สิงหาคมไปเนาะ
เออ
บ่แม่นสิงหายนนั่นบ่
สิงหายน
<laughs> อันนี้เป็นผ้าใบ ชักลอกนะครับ ผ้าใบชักลอกสำเร็จรูปนะครับ ผ้าใบสำเร็จรูปแบบประกอบพร้อมขายนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าจะซื้อไปแบบ เรียกขายติดตั้งตามบ้านได้เลย หรือว่าจะซื้อไป วางขายหน้าร้านได้ครับ สินค้าดีกำไรงามครับ สินค้าจากร้านชอบผ้าใบเต็นท์ขอนแก่นนะครับ ผลิตและจำหน่ายเต็นท์ผ้าใบทุกชนิดนะครับ ผ้าใบกันสาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก ทำผ้าใบอุปกรณ์ทำผ้าใบทุกอย่างครับ ผ้าใบก็มีหลายสี หลายเนื้อหลายราคานะครับ โอเคครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมครับ ฝากติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ แฟนเพจชอบผ้าใบเต็นท์ขอนแก่นนะครับร้านชอบผ้าใบเต็นท์ขอนแก่น แฟนเพจ รถแห่แพมออดิโอนะครับแพมออดิโอขอนแก่นบริการรถแห่ดนตรีสดแพมออดิโอนะครับ วินสกินแคร์นะครับ วินสกินแคร์ครับสบู่หน้าใสวินสกินแคร์นะครับแบรนด์ใหม่ของเราครับ ตอนนี้กำลังผลิตนะครับ มีครีมกันแดด
เซียนไก่ชนก็มีออกไปเมื่อกี้เนี่ยสองคน
ครีมกันแดดนะครับครีม ก่อนนอนก็มีสบู่หน้าใสนะครับวินสกินแคร์เป็นแบรนด์ของเราเองครับ จากร้านชอบผ้าใบอำเภอพระยืนนะครับ ฝาก สินค้าทุกตัวของเราครับ ขอบคุณครับผม
เจ้าเนี่ย